โอ้ น้องจอยครับ ทีมงานโทรหนึ่งนะฮะ ว้า ต้องโหดจัดนะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับบ่อคาราบาวนะฮะ วิ่งฉลุยแล้วครับ แต่ทางไม่ค่อยสวยนะครับ รถเหมือนเยอะกว่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมมาเยอะมากเลย ต่อแถวกันมานะ ไม่รู้มอเตอร์ไซค์ขี่ไปถึงนู่นไหมนะ ว่าจะขี่ไปไม่กล้าขี่ไปนะ รถเสี่ยตินยังไม่มาหรอกครับเนี่ย น่าจะใช่นะ มาตอนนั้นนี่ขุดได้นิดเดียวครับ นี่ไปเยอะมากแล้ว อู้ คันนี้นี่ใหญ่จังเลยอะ โอ้ ไกลจังเลยเนาะ ไม่ได้ขี่ไปดูครับ ขุดได้ไปไกลมากแล้วน่ะ ถึงนู่นแล้วครับ เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้สักคลิปหนึ่งนะ ก็เจอดินหนืด เกือบหมด ตรงนู้นเนี่ยฝุ่นกระจายครับ ขี่ตามมาเมื่อกี้ โอ้ รถเนี่ยถ้าไม่เบากองวันหนึ่งนี่น่าจะจบแล้ว รถเกือบพังนะ ฝุ่นเยอะมาก น่าจะมีรถรดน้ำนะครับนะ น่าจะวิ่งสบายกว่าเดิมเยอะถ้ารดน้ำ เดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ บอกก่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝาก